สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับคุณครู คุณครูมาพร้อมกับสระแอนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสระแอไปด้วยกัน แล้วเรียนที่อยู่ทางบ้านออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระแอ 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 พร้อมกับคัดสระแอ แล้วก็คำอ่านที่มีสระแอ เช่น ลอแอแล บอแอแบ หอแอแห ในขณะที่นักเรียนคัดคำเหล่านี้ ให้นักเรียนหัดอ่านออกเสียงไปด้วยนะคะ เอ๊ะ ภาพอะไรนะ พอแอแพ แพเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นยานพาหนะทางน้ำก็ว่าได้ สามารถที่จะใช้เดินทางก็ได้นะคะ แพผุ นักเรียนอ่านพร้อมไปกับคุณครูนะคะ พอแอแพ ผออุผุ แพผุ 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 เสร็จแล้วเรามาคัดคำว่าแพผุไปด้วยกันนะคะ แบบนี้นะ หน้าสุดท้าย ให้นักเรียนผสมคำ ด้านซ้ายมือของครูจะมีพยัญชนะอยู่นะคะ ขวามือของครูจะมีสระอยู่นะ ตัวอย่างของครูมีให้ดูแล้วหนึ่งข้อ พยัญชนะต้นคือตัวสอเสือ ผสมกับสระอี อ่านว่า สออี สี นะ คำต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะ นักเรียนตอบพร้อมๆ กัน ตัวอะไรนะ เดินช้าขาสั้น ตอเต่านั่นเอง ตอเต่า ผสมกับสระอา อ่านว่า ตออา ตา ต่อไปค่ะ ทอทหาร ผสมสระอะ อ่านว่า ทออะ ทะ ดอเด็ก ผสมสระอู อ่านว่า ดออู ดู ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว กอไก่ สระเอ อ่านว่า กอเอ เก นักเรียนเขียนให้สวย แล้วก็หัดอ่านด้วย อย่าลืมส่งการบ้านมาให้คุณครูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะ วันนี้สวัสดีค่ะ